ไปใหญ่
ไป
ป้าดจะว่าใส่ชุดเหลี่ยมโยบโยบงามเถอะใหญ่
สวยปะ
ผ้าชุบนี่แหละเขาเอาไปหุ้อันห่อพระนั่น เหลี่ยมเหลี่ยมมั้งสิล่ะ
อีสันดานเลยพระไหนพระบิดาติ
โอ้ย บ่เมน
พระอย่าง
พระนี่ล่ะพระยุวัดนี่ล่ะพระประธานเฮานี่ล่ะ
เอา เมื่อนี้เฮาขนแต่วัฒนธรรมการโชว์แบบพื้นบ้านพื้นเมืองอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ตอนน้อง
นั่นเหลียวบ่ว่าสิเป็น
นี่มึงว่าชุดอย่างนี่
ห้อยจังสีคอยก็เห็นแต่ล่ำเพื่อนกกขาขาว
เออลำเพิ่นกกขาขาวนาแหล่สร้างแม่มัน
ใส่หล่ะเบ ขาวบ่นี่
ขาว
อุ้ยขาวอยู่แต่ว่าห่างขนหลายเนาะ
เออ ขนหลายหล่ะบ่ท่านหัดขน ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม เอาอี
แบบนี้ก็ได้ตีอาด
อีหยังคือว่าอ๋ออ๋ออ๋อสัตว์
เออผ้ากีมึง
โอ้ยจะเห็นว่าล่ำเพื่อนเปิดผ้าม่านกัง
เออเอาจังสิแซมเปิลให้พี่น้องเบิ้งนี่พี่น้องอยู่ทางบ้านนี่กำลังจอบถ้าจับถ้าจอบเบิ้งแซมเปิลว่าหมอลำโกขาขาวจะเป็นแบบไหนมึงล้ำขึ้น
เอาจังไหน ว่า ติ
เออ
ลาจ้างว่าเปิดผ้าม่านกลาง
เฮ็ดสินเขินๆน้ำ
เฮ็ดจังไหน ว้ายเขินโพด เขินปะ
นี่
เขินปะดิพระกะเห็นอีมีหน้าข่อยตัว
กูกะว่าอยู่ สมไปใช้วะ
และจ้างว่าเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างสีไม้ไม้เออเออเออ เออ มาสูงค่ะแต่ว่ามันฉี่หยอดแล้วบ่
มึงมา เสียงของอยู่
และท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่านายนั่งผู้ลำลองอย่านายนางผู้ลำเออเออลอ อ่าอ่าอ่า
อย่าเห็นแต่ขี้เดียดแล้วเถอะยี่ห้ามึง
เอาเขาเห็นตั้งสี่ตัวลำเพิ่น
บอกไปกันเพิ่นไปเพิ่นไป
นี่ เปิดเปิงเปิดไป
เอกลักษณ์ของลำเพิ่นต้องมีท่าฟ้อน เออ
ฟ้อนรับเพิ่นนี่ฟ้อนยกขาตรงสูง
เออฟ้อนสวยๆฟ้อนสุพีสุรองเบิ้ง
อีดโซนตับตับ
ฮับฮับเออฮับ เออ นี่คือลีลาการฟ้อน ของน้องบิ๊กกี้ ครับหมอลำบิ๊กกี้สาวฟ้อนลำเพิ่นเนี่ยพี่น้องเบิ้ง เป็นหยัง
ของขากับของ
อีโง่เอ้ย ฮับฮับดีดขาขึ้นเซินหลาเซินฮับฮับฮับ อย่าเห็นยังจะไปใต้กบหลาย อันนี้คือท่าหาอยู่หากิน ครับครับ ท่าอย่างนี้
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายมามาไอ้คนมาไปชมทินมามาไอ้คนมาไปชมทินถ้ากระสินมาน้องสิรับเป่าสู่ฟังก็ตั้งตั้งใจต่อรับฝนถึงฤดูพักน้ำสิลังลงทางน้ำตามของน้อยจะมาจากเขื่อนขึ้นจะได้สักแจ้งบ่มีเสากะมองตาแล้วม องจ้องเขื่อนลำปาวแต่ละมองจ้องเขื่อนลำปาวแต่ผู้สิ่งยาประจุน
เงิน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 เอาเงินก่อนเอาเงินเอาเงินเงินเงิน
เอาก็อาจารย์ จะเฝ้าอาจารย์เอาเงินก่อน โอ้ตาย ตายเมีย
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะโอ้ย
เอาเพิ่นต่อกันไปเพิ่นเพิ่น
เอาอีกและบอก
เพิ่นอีกตัวหาได้อีกอีห้ามึง เนี่ย
เฮ็ดขี้สูงไหนเมื่อย
มึงนั่นแหละร้องขึ้นสูงเอง
พี่เฮ็ดขี้อีไหม ไอ้แม่อาจารย์
อีบ่
เอาจวดจัดต่อ
ฟ้อนงามๆฟ้อนดีๆต้อนพี่ต้อนน้อง
เจ้าฟ้อนเมื่อกันน่ะ
เอกลักษณ์ลำเพิ่น
ใส่ เอาแล้วเพื่อนยังมาหนาใครเนี่ย โอ้ยได้ชายเพราะข้าแล้วสิเดินดงชมป่าเพราะข้าแล้วสิเดินดงชมป่าหอมาลาดอกไม้ขันบานบางช่อจีปีจ้าผักกากิ้งใบนกซักหัวหน้าแนวนกไตเต้นต้นเต้นบินไปเล่นคะเลนเต้นเต้นไตบินไปเล่นคะเลนเต้นเต้นไตคือจะแขนงาไม่พระดองงาของไตดองดองตามงาส้มขาวมีมุกะจะว่าวันวันเสียงมันห้องมองไปหน้าผาสันเป็นลันมีมุจักจันห้องห้องแล้วห่างไปไกลแสนไกลจากบ้านเมืองมาไกลแสนไกลจากบ้านเมืองมาไปโศกโศกาน้ำตาจะไหลนองมองไปหน้าผาสั้นเป็นลนแล้วมีต้นละลายต้นห้องบางทีเดียวเพราะว่าแล้วจะเจอเปิ้นแขนขาเพราะว่าแล้วจะเจอเปิ้นแขนขา ไม่แจ็ค
อีห่า ประกาศเด้อค่ะเด้อประกาศ
ประกาศยังบ่นี่
รถผู้ใดสามคันจอดอยู่หม่องหนทางนี่ไปเอาออกให้แน่
เป็นยังพอดีตักบาทเทโวบอก
เพิ่นสิออกไปธุระมันออกมาได้
นี่
รถสามคันเด้อเรียกใช้ลายอยู่หัน
เจ้าเบิ้งนี่
เสียน เสียนกลางนี่เสียนหนทางนี่
เออ
ไม่หยัง
คือตีให้ร้องคักร้องแน่แท้
เอา มันเป็นหยัง
มันเมีย
กูบ่เห็นผู้ใดตายย้อนเมียจักเทีย กูเห็นแต่ตายย้อนใจขาด
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
เออแล้วไป แล้วแล้วไปเข้านี้ให้พี่น้องพบพอ
ใส่เกือบเขาใหญ่
ใช่เกือบ
จะสูมาหาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหยังอยู่สุพี่น้องเบิงเพิ่นซื้อบัตรเขามาบักแข้ง
เมื่อกี้ บ่
อือ
เมื่อกี้ลำเพิ่น
ลำเพิ่น
ไปเข้าลำเดินมันนี่
ไปใช้
ไป เข้าไปตอนลำเดิน ย่าง ย่างไหม